มีความสูงของพื้นที่ หกสิบ เมตร ท่อยาว สองร้อยสี่สิบ เมตร ขนาด สาม นิ้ว ต้องการปล่อยออกสปริงเกอร์ต้องเลือกปั๊มตัวไหนดีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ จากการคำนวณ head นะคะ ก็คือใช้ head ที่ความสูงนะคะ หกสิบ เมตร บวกกับ head loss หรือว่าความสูญเสียแรงดันของเส้นท่อที่ยาว สองร้อยสี่สิบ เมตรเนี่ย จะได้ head loss ประมาณ แปด เมตรนะคะ แล้วก็บวกกับแรงดันที่สปริงเกอร์ต้องใช้ประมาณ สิบห้า เมตร รวมแล้วก็จะประมาณ แปดสิบ เมตรกว่าๆนะคะ ปั๊มที่เพิ่งจะแนะนำนะคะ มี สอง รุ่นค่ะ รุ่นแรกก็คือปั๊ม multi-stage เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ปั๊ม multi-stage ตัวแรกที่เพิ่งแนะนำนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นขนาด สาม นิ้วนะคะ สี่ ใบพัดค่ะ ที่ถ้าเราใช้เครื่องยนต์นะคะ ที่รอบ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย ปั๊มตัวนี้นะคะ จะทำ head ได้ถึง หนึ่งร้อย เมตร แล้วก็ได้น้ำที่ สามสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงค่ะ หรือว่า สามหมื่นสามพัน ลิตรต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเราสามารถเปิดสปริงเกอร์ได้กี่หัวนะคะ ก็ลองเอา สามหมื่นสามพัน ลิตร ไปหารกับอัตราการไหลของสปริงเกอร์ดูค่ะ ถ้าสปริงเกอร์หัวละ หนึ่งร้อย ลิตร ก็ได้ สามร้อยสามสิบ หัวแบบนั้นค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะต้องการใช้เป็นมอเตอร์นะคะ ก็สามารถใช้ปั๊มหอยโข่งรอบเร็วได้ค่ะ ก็จะเป็นสเปคเข้า สอง นิ้วครึ่งออก สอง นะคะ ติดกับมอเตอร์ สามสิบ แรงรอบ สองพันเก้าร้อย นะคะ จะทำแรงดันได้ที่ แปดสิบเจ็ด เมตร อัตราการไหลอยู่ที่ สามสิบสาม คิวต่อชั่วโมง หรือว่า สามหมื่นสามพัน ลิตรเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นไฟฟ้าก็เลือกใช้ตัวนี้ได้ค่ะ ส่วนค่าตัวของน้องทั้งสองคนนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ต้องรบกวนพี่ๆทักไลน์มาแล้วนะคะ เพราะว่า TikTok ไม่อนุญาตให้เราแจ้งอันนั้นเนาะ ถ้าใครชอบใจนะคะ ฝากกดหัวใจให้ครูพึ่งด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ